ครับ สวัสดีครับนักเรียนนะฮะเรามาพบกันในสรุปเนื้อหาในหนังสือเลยแล้วกันนะครับของสังคมนะครับ สังคมศึกษา สองนะเนื้อหาที่สอบออกออกสอบปลายภาคนะครับ อ่าก็จะประกอบไปด้วยรัฐเดี่ยวรัฐรวมนะนักเรียนก็มาอ่านตรงหน้า เก้าสิบห้า นะครับอำนาจอธิปไตย เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง ฐานะและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสาม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รัฐธรรมนูญนะครับหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า องค์กรอิสระหนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ในเนื้อหาของหนังสือนะคราวนี้เรามาดูกันในในสรุปที่อาจารย์ได้เขียนไว้ให้เลยนะครับอ่าตัวนี้เรื่องแรกเลยนะเรื่องของการเมืองการปกครองไทยตัวนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ เรื่องของระบบการปกครองซึ่งในโลกเนี่ยประกอบไปด้วยกี่รูปแบบนะสามรูปแบบนะครับก็จะมีเรื่องของเอ่อประชาธิปไตยนะครับอ่าประชาธิปไตย เรื่องของ เผด็จการนะครับเผด็จการ แล้วก็เรื่องของคอมมิวนิสต์อ่าคอมมิวนิสต์นะครับ โอเคแต่ตัวเนี้ยเราได้เอ่อเรียนไปหมดแล้วนะพวกนี้คราวนี้เรามาพูดอำนาจอธิปไตยของไทยกันเลยแล้วกันนะครับอ่าอธิปไตยของไทยก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะตัวนี้เราก็ใช้หลักเกณฑ์ตัวนี้นะครับมีอำนาจทั้งสามฝ่ายฝ่ายบริหารตุลาการนะนิติบัญญัตินะครับอันนี้ก็จะสรุปโดยรวมนะหลักรวมอำนาจแบ่งอำนาจนะแบบรัฐสภาแบบประธานาธิบดี แบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดีนะครับตัวนี้ก็ให้นักเรียนแค่อ่านอ่านแบบผ่านๆไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะตัวต่อมานะครับการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยนะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตรงนี้ประเทศไทยได้ใช้รูปแบบนี้นะครับอ่าตัวต่อมาก็เป็นเรื่องของพระราชอำนาจนะไม่ว่าฐานะของประมุขหรือฐานะอื่นถูกโดยกำหนดของรัฐธรรมนูญนะมีอะไรบ้าง ใช้อำนาจอธิปไตยแยกออกไปสามฝ่ายนะครับนิติบัญญัติบริหารตุลาการ นะสอง ดำรง อยู่ในฐานะ เป็นที่เคารพสักการะละเมิดไม่ได้หมายความว่าไงก็คือฟ้องร้องไม่ได้นะครับ สาม ก็เป็นพุทธมกะชาวพุทธยางอ่าอัครราชนุปถัมภกก็คือทำนุบำรุงศาสนานะครับ จอมทัพไทยนะก็เป็นเรื่องของอะไรครับเป็นของเอ่อศูนย์รวมจิตใจของทหารนะสถาปนาฐานดอนศักดิ์เครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับทรงเลือกตั้งองคมนตรีคณะองคมนตรีนะผู้สำเร็จราชการกฎมนเทียนบานด้วยสืบสันตติวงศ์นะครับ นายกรัฐมนตรีผู้พิพากษารัฐมนตรีข้าราชการระดับสูงแล้วก็อภัยโทษนะตัวนี้ออกไหมตัวนี้ก็ออกนะ นะครับก็นักเรียนก็ลองอ่านสักสองรอบดูนะครับ รัฐเดียวรัฐรวมอ่ะรัฐเดียวรัฐรวมก็ออกนะคราวนี้ก็มาดูนะครับรัฐเดียวหมายถึงอะไรมีรัฐบาลชุดเดียวนะ มีการปกครอง ภายใต้รัฐบาลเดียวที่ออกกฎคำสั่งได้สามารถปฏิบัติได้ทั้งทั่วประเทศรัฐรวมล่ะก็คือมีรัฐอย่างน้อยสองรัฐรวมกันนะครับก็จะมีรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นอืมส่วนใหญ่ก็เป็นพวกประเทศอะไรสหรัฐอเมริกาแบบนี้นะเป็นต้นนะครับ ตัวต่อมาอ่าตัวนี้ออกเยอะหน่อยนะจำไว้นะครับออกเยอะหน่อย ก็คือ เรื่องของอำนาจอธิปไตยการแบ่งอำนาจอธิปไตยนะครับที่อาจารย์ได้กล่าวไว้แล้วนะประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับทรงใช้อำนาจ นิติบัญญัติผ่านทางสภา อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรีอำนาจตุลาการผ่านทางศาลนะครับอ่าแล้วเราก็โอเคตรงนี้นักเรียนก็อ่านย้ำอีกที่อีกรอบนึงนะในหนังสือก็มีอยู่นะครับอำนาจนิติบัญญัติอ่านอำนาจแรกก่อนนะครับนิติบัญญัติ นิติบัญญัติทำหน้าที่อะไรเอ่ยนิติบัญญัติ อ่าอย่าเพิ่งหน้าที่แป๊บนึงนะ นิติบัญญัติก็เป็นอำนาจของผ่านทางรัฐสภาซึ่งประกอบไปด้วยสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนะครับวุฒิสภาคือสวนะครับสองนี้ก็ทำหน้าที่เรื่องของอะไรครับการถ่วงดุลอำนาจกันใช่ไหมครับสสเป็นผู้ออกกฎหมายสวเป็นผู้คัดกรองกฎหมายอีกทีหนึ่งคราวนี้เรามาดูอำนาจแท้จริงกันก่อนนะครับเรื่องของ อ่าของ อำนาจนิติบัญญัตินะครับออกกฎหมายออกกฎหมายคืออะไร ก็คือเป็นการร่างนะพระราชอำนาจพิจารณาพระเอ่อพระเอ่อพระราชบัญญัตินะครับพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกฎหมายอื่นยกเลิกกฎหมายอื่นนะครับอ่าสรุปเข้าไปก็คือ ออกเรื่องของอะไรบ้างออกกฎหมายพรบ พระราชบัญญัติอ่าแล้วก็พรบ พระราชบัญญัติ ประกอบ นะครับประกอบรัฐธรรมนูญ ตัวนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินะเป็นผู้ออกกฎนะครับสองเสนอชื่อบุคคลได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับของเราตอนนี้ก็เป็นยุคของเอ่อ นายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับสามควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามนโยบายที่แถลงไว้ในรัฐสภานะครับ สี่ให้ความเห็นชอบนะกิจกรรมสำคัญของแต่ละเอ่อของประเทศนะเช่นการแต่งตั้งสำเร็จ เอ่อผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์การสืบราชสมบัติการให้ความเห็น ในการประกาศสงครามนะครับตัวนี้อำนาจนิติบัญญัตินะครับสอง ออกเช่นเดียวกันอำนาจบริหารผ่านใครผ่านคณะรัฐมนตรีซึ่งคณะรัฐมนตรีประกอบไปด้วยใครมั่งคณะรัฐมนตรีก็บอกไปด้วยนายกและก็ รัฐมนตรี กระทรวงต่างๆใช่ไหมรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนะครับหน้าที่จำไว้เลยนะหน้าที่ของ คณะรัฐมนตรีกำหนดนโยบายบริหารราชการแผ่นดินรักษากฎหมายควบคุมข้าราชการประจำประสานกระทรวงต่างๆนะออกมติ อ่าให้กระทรวงทบวงกรมนำไปใช้อ้าวคราวนี้เรื่องของอำนาจบริหารนะครับนักเรียนจดเพิ่มไปนะสามารถออกอะไรได้ออก พระราชกำหนด นะครับพระราชกำหนด พระราช นะครับ กิจ สฎีกา นะครับ แล้วก็ กฎ กระทรวง ตัวนี้เราให้เป็นอำนาจของฝ่ายฝ่ายบริหารเป็นผู้ดำเนินการได้แต่ถ้าเป็นของนิติบัญญัติก็คือพระราชบัญญัติ นะครับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะตัวนี้ปุ๊บ ตัวต่อมานะก็ค่อนข้างออกเยอะหน่อยนะเรื่องของอำนาจตุลาการนะครับอำนาจตุลาการก็คือผ่านทางศาลนะครับคราวนี้เรามาดูนะศาลยุติธรรมนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรมั่งครับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะมันก็จะไล่ลำดับการศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาชั้นต้นก็พิจารณาคดีเบื้องต้นนะอุทธรณ์ก็คือ อ่าพิจารณาซ้ำอีกทีหนึ่งเรื่องของศาลชั้นต้นซึ่งถ้าศาลชั้นต้นก็จะมีอยู่ทั่วไปใช่ไหม นะครับอาจารย์ก็บอกเป็นชื่อเฉพาะไปศาลอุทธรณ์ก็จะมีอยู่เก้าแห่งทั่วประเทศไทยแล้วก็ศาลฎีกาก็มีอยู่ที่เดียวนะในกรุงเทพนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาก็จะเป็นเรื่องของศาลยุติธรรม นะครับเรามาดู ศาลต่อนะศาลตัวที่ พิเศษอ่า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับตัวนี้ พิจารณาใครพิจารณาเอ่อข้าราชการการเมืองประกอบด้วยมั่งนายกรัฐมนตรีสมาชิก เอ่อสวนะหรือข้าราชการอื่นนะครับที่ เอ่อถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกตินะครับศาลปกครองจำไว้นะครับศาลปกครองอ่า ตัวนี้ออกไหมก็จะบอกว่าออกก็ออกนะออกหมดนะตัวนี้ให้นักเรียนอ่านสรุปนะครับเน้นย้ำสองรอบหน่อยนะครับในหนังสือก็มีอ่า พิศาลปกครองนะครับอ่าพิพาทของราชการ พิพาทของราชการละเลยหน้าที่การกระทำผิดละเมิดอย่างอื่นทางราชการนะครับสัญญาทางปกครองอ่ากำหนดให้ทางราชการนะครับถ้าสรุปศาลปกครองก็เป็นศาลที่ เน้นเรื่องของการพิจารณาคดีของหน่วยงานราชการกับราชการใช่ไหมครับก็คือ ราชการ กับ ราชการ หรือ ราชการกับ เอกชน อ่าแต่ถ้าเอกชนกับเอกชนล่ะ เอกชนกับเอกชนก็จะกลายเป็นเรื่องของศาล ยุติธรรมนะครับเป็นศาลยุติธรรมตัวนี้จะเป็นเรื่องของเอกชน กับ เอกชน เนี่ยตัวนี้ แต่ถ้าเป็นราชการกับราชการก็จะเป็นศาลปกครองถ้าราชการกับเอกชนก็จะเป็น ศาลปกครองเช่นเดียวกันนะครับ ศาลทหารอ่าตัวนี้ดูคร่าวๆผ่านไปก็เป็นเรื่องของทหารไปนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญอ่าตัวนี้ก็ออกนะพิจารณาคดีเอ่อเรื่องของอะไรกฎหมาย ที่ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญอ่าการสิ้นสุดของสมาชิกรัฐสภาวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีอ่ามีมติบังคับพรรคการเมืองการกระทำของบุคคลทางการเมืองอ่าวินิจฉัยการ ขาดคุณสมบัตินะลักษณะต้องห้ามนะครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ จบเรื่องของศาลนะครับ เรียนไปอ่านในหนังสือสรุปอีกทีนึงนะ คราวนี้เรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับเน้นย้ำเลยว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยก็ออกเยอะหน่อยนะ เรามาดูรัฐธรรมนูญที่ฉบับสำคัญก่อนนะครับก็ฉบับที่หนึ่งเลยนะพศสองสี่เจ็ดห้าจำไว้นะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือเป็นยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าโดยคณะราษฎรนะเปลี่ยนแปลงของรัชกาลที่เจ็ดนะครับจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ถ้าถามว่า รัฐธรรมนูญล่ะประกาศใช้เมื่อไหร่ประกาศใช้จริงๆโดยกำหนดก็คือวันที่สิบธันวาคมสองสี่เจ็ดห้านะครับแต่ถ้าเป็นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนก็เป็นเรื่องของ การเปลี่ยนระบอบการปกครองนะครับ คราวนี้มาฉบับอีกอันนึงที่สำคัญก็คือ สองห้าสี่ศูนย์อ่าก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับ ประชาชนนะอันเนื่องจากประชาชนมีส่วนร่วมนะครับถือว่าถือว่าเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดนะครับอ่าอีกอันนึงที่อาจารย์ได้ข้ามไปนะครับเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ นะฉบับที่สิบแปด นะครับ ฉบับที่สิบแปดพศ สองห้าห้าศูนย์นะตัวนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่มีความสำคัญก็คือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่มีการลงประชา มตินะครับ ของ ประชาชนประชาเอ่อประชามติของประชาชนนะครับแล้วก็มีองค์กร อิสระนะครับ เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้น โอเคคราวนี้องค์กรอิสระจะไม่ได้ใส่ไปให้นะแต่ในหนังสือมีอยู่นะครับอ่านักเรียนลองดูองค์กรอิสระประกอบด้วยอะไรมั่งนะองค์กรอิสระประกอบด้วยที่หนึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือเราเรียกว่ากกตนะครับ ทำหน้าที่อะไรมั่งจัดควบคุมเพิกถอน อ่าเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ สองผู้ตรวจการแผ่นดินนะทำหน้าที่อะไรสอบสวน ตรวจสอบร้องเรียนนะเรื่องของข้าราชการไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ละเมิดคำสั่งนะครับ หรือทุจริตตามหน้าที่นะสามคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะปปชนะครับพวกนี้ไต่สวนวินิจฉัยเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการร่ำรวยผิดปกติ นะสี่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับคตง ตรวจสอบนะป้องกันการใช้จ่ายเงินแผ่นดินนะครับก็จะมีองค์กรอิสระทั้งหมดสี่องค์กรนะที่มีอำนาจเด็ดขาดในการตัดสินตัวนี้มาจาก รัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ สิบแปดนะครับพศ สองห้าห้าศูนย์นะครับจำไว้นะครับ โอเคคราวนี้มาดูที่ฉบับที่สิบเก้าโอ้ฉบับที่สิบเก้าเน้นย้ำนะก็จะออกเยอะหน่อยนะครับก็เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ไทยนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับโดยการเข้ายึดอำนาจของใครครับคสช.นะวันที่เท่าไหร่ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับสองห้าห้าเจ็ดนะครับเข้ายึดอำนาจนะคราวนี้ พอเข้ายึดอำนาจปุ๊บก็ต้องมีการเขียนกฎหมายออกมากฎหมายก็คือรัฐธรรมนูญนะครับมีการบังคับใช้วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองห้าห้าเจ็ดนะครับมีจำนวนสี่สิบแปดมาตราเก้าหมวดอ่าที่มาก็จะมีใครมั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติอ่าสนชเอ้ยคสชนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งสภานิติบัญญัติสนชสภาปฏิรูปสปชและ คณะกรรมการ ที่การร่างรัฐธรรมนูญตัวนี้ก็จะทำรัฐธรรมนูญนะครับคณะกรรมการตัวนี้นะครับส่วนสนชเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนคือในยุคนี้ก็คือทำหน้าที่เป็นของนิติบัญญัติ กับ หน้าที่ของบริหารนะครับในวาระเดียวกันเลยนะก็คือเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีแล้วเป็นสสสวนะครับประกาศใช้ในสมัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ นายกรัฐมนตรีคนที่เท่าไหร่ประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือคนที่ยี่สิบเก้าของประเทศอ่าตอนนี้นะครับ โอเค เรื่องสุดท้ายอ่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับตัวนี้ก็ออกนะนักเรียนก็อ่านไปคร่าวๆก่อนนะการตัวนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับเนื้อหาปึ๊บปึ๊บอ่านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคือการแลกเปลี่ยนนะการปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นข้ามพรมแดนนะครับ อ่า ระหว่างโลกลักษณะนะลักษณะมีความสัมพันธ์ประเทศคือไงเป็นทางการไม่เป็นทางการนะครับมีความขัดแย้งมีความร่วมมือกันโอเค ขอบเขตล่ะก็มีความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองนะ ความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจความสัมพันธ์ด้านสังคมด้านกฎหมายและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับลักษณะการประสานประโยชน์ก็คือเป็นการร่วมมือกัน การรวมกลุ่มของเศรษฐกิจนะครับมีร่วมมือกับเศรษฐกิจอ่า โอเค เอ่อ เขตการค้าเสรีนะสหภาพศุลกากรตลาดร่วมสหภาพเศรษฐกิจนะครับตอนนี้เราก็อ่านแค่รอบเดียวพอนะคราวนี้เรามาดูกันนะตัวที่สำคัญเลยนะครับองค์การสหประชาชาตินะตัวนี้เกิดขึ้นจากรายการร่วมมือกันนะของทั่วโลกนะก็มีความร่วมมือกันในระดับของภูมิภาคทั่วโลกนะครับเรื่องของความมั่นคง การพัฒนาเศรษฐกิจสิทธิมนุษยชนนะสันติภาพโลกนะครับคณะมนตรีความมั่นคงนะแห่งประชาชาตินะครับจะจะประกอบไปด้วยสมาชิกถาวรนะห้าชาติตรงนี้นะมีอะไรบ้างมีจีน ฝรั่งเศสจำไว้นะครับตัวนี้จีนฝรั่งเศสรัสเซียสหราชอาณาจักรอเมริกานะครับสามารถออกมติในการยับยั้งกฎหมายในการไม่เห็นชอบเรื่องของการประชาสัมเอ่อเรื่องของข้อตกลงต่างๆได้นะโดยที่ไม่ต้องรอความคิดเห็นจากส่วนอื่นเลยนะครับตัวนี้ก็ออกเลขาธิการสหประชาชาตินะครับ ก็ ซึ่ง ตรงนี้จางก็ขีดทิ้งไปนะปัจจุบันนะครับไม่ใช่นะก็จะมี ประกอบไปด้วยนะตามนี้นะครับก็จะมาจากนายโคฟี่อานันต์ก่อนนะนะพอนายโคฟี่อานันต์เสร็จเป็นชาวกาน่าก็มาเป็นนายบันกีมุนบันกีมุนเป็นคนเกาหลีใต้นะครับแล้วก็หมดวาระไปแล้วซึ่งปัจจุบันก็จะกลายเป็นนายอันโตนิโอกูเตริสนะครับซึ่งได้รับตำแหน่งตั้งแต่วันที่เอ่อวันที่หนึ่งมกราคมนะครับสองพันสิบหกนะเริ่มตั้งแต่ปีนี้นะครับ คราวนี้อ่ะองค์กรนาโต้ก็เป็นเรื่องของอะไรส่วนที่สัญญาเรื่องของทางทหาร นะครับ อ่า กลุ่มปลดแอกปาเลสไตน์ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะกลุ่มประเทศที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดปั๊บอ่าจัดไปนะ คราวนี้มาธนาคารโลกอ่ะประเทศไทยก็เข้าร่วมนะตัวนี้ก็เป็นอ่าลองดูประเทศที่ไทยเข้าร่วมดีกว่านะครับก็มีเรื่องของธนาคารโลกเข้าร่วมนะเพื่อการ จัดตั้งเอ่อเรื่องของกองทุนนะครับกองทุนระหว่างประเทศนะไทยเข้าร่วมไหม ไอ เอ็ม เอฟ ไทยก็เข้าร่วมนะครับเรื่องของการเงินนะ ตัวต่อมาสหภาพยุโรปก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับองค์การการค้าโลกอ่ะตัวนี้ไทยก็เข้าร่วมด้วยนะครับเพื่อเป็นเวทีในการเจรจาการการค้าของโลกอ่ากลุ่มส่งออกน้ำมันไทยก็ไม่ได้เข้าร่วมนะครับ โอเปก นะตัวต่อมาก็เป็นเรื่องของอะไร อาเซียนโอ้อาเซียนนี่ไทยเข้าร่วมแน่ๆนะครับก็คือการร่วมมือการพัฒนาของระดับภูมิภาคนะครับเขตการค้าเสรีอัปต้าอ่าไทยเข้าร่วมไหมไทยเข้าร่วมนะครับจำไว้นะครับมันจะมีอยู่สองตัวอ่าที่จะงงๆหน่อยนะปึ๊บ เรื่องของสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นคืออาเซียนแต่ถ้าเขตการค้าเสรีอาเซียนก็คือจะเป็นอาฟตานะครับตัวนี้ก็เรื่องของการค้านะครับตัวนี้การค้าการลงทุน ระหว่างประเทศที่เป็นของภูมิภาคอาอาเซียนนะครับ โอเคตอนนี้ก็จบเนื้อหานะครับนักเรียนก็ไปอ่านสรุปเพิ่มอีกทีนึงนะครับส่วนข้อสอบเอ่ออัตนัยอาจารย์ซึ่งได้บอกไปแล้วนะมันก็จะมีอยู่สองข้อนะครับนักเรียนก็ไปเตรียมตัวมานะอย่างที่ตัวนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็จะเป็นตัวไหนบ้างที่ไทยเข้าร่วมนะครับนักเรียนก็ลองลองอ่านดูนะเรื่องของ อะไรบ้างนะเรื่องอันที่หนึ่งเรื่องของ อ่า การมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วม ทางการเมือง นะครับและสอง ความ สัมพันธ์ ระหว่าง ประเทศ นะครับ ที่ ระหว่างประเทศไทยที่ไทยเข้าร่วมด้วยประมาณนั้นนะครับจะมีอยู่แค่สอง สองข้อที่จะเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับที่เหลือนักเรียนก็ลองไปฝึกอ่านนะครับแล้วก็ลองสรุปอีกทีหนึ่งนะครับไม่ยากนะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับในการสอบครั้งนี้สวัสดีครับ